ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ถึงอยู่ว่ะ
ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยในมื้อนี้ครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าครับพรานเบเพิ่นหยุดงานครับมื้อนี้ ก็มานำเพิ่นคือเก่าครับผม เหนื่อยยาวนำครับ หาต่อคือเก่าครับผม
ไปสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ต่ำๆครับพี่น้อง ที่ในดินเลยครับผม ใส่ชุดให้เพิ่นให้ เฮ็ดจั่งใดน้อตั้งไว้ไสวะ
ตั้งไว้ใกล้ๆก็ได้
เอากรรไกรบ่ลุย กรรไกรบ่หำ
เอาผ้าเอาผ้านะเอาผ้านะมันจะง่าย เอาผ้านะฟันเอาโลด
เอาผ้า ผ้าตัดจุดๆข้างใต้ก่อนหำกันเพื่อยานางที่สิดอก เพื่อ
ผมไม่มีก็ได้
ยังออกมานี่ได้กอไผ่เหมือนหำเลย
อย่าลืมโทรศัพท์จานเนี่ย
ที่มาหันได้ลืมก็ดีให้เรามาเอาเองเอา
ไปไหน
เอาอยู่บ่ถุง
บ่ดอกบ่ดอกคือไปหอดหันไปว่างเลยหมองห้างตอนพอตัวนั้นต่อเลย
ว่างแล้วก็เกี่ยวไปต่อ
เอา ไป หอน
อย่าหันตูดใส่กล้องเด้อ หันข้างใส่กล้องเด้ออย่าหันตูดใส่กล้อง ห้างที่สองครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ ฉีดวัคซีนให้อย่างดีพอมาเบิ่งเนี่ยเสีย ครับ สองห้างครับพร้อมกัน
ถอดชุดให้เราเนี่ย
โอเคครับผม
มามามา
มันนำอยู่เด้อหั่นน่ะ อันนี้เห็นบ่น่ะ มาเรื่อยๆ สมบูรณ์พูนทรัพย์ อุ้ย
หยุดก่อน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 
เอ้ยน่าเที่ยวมากเลย
หยุดก่อนห้ามหยุดก่อน
เอาไอ้ลุยไปถอดชุดซะก่อนยังมาเก็บ
ไปเลยไปเลยไปเลย เอา เดี๋ยวเอายกโป้ก่อนยกโป้ก่อน
ผมพี่น้องมื้อนี้อุ้ยหมัน ต่อหลุมยักษ์ครับโอ้ครับพี่น้อง ปาดโถครับ
แม่นทางใต้
โอ้ยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
สมกับหายากบ่บัดนี้
สมกับหายาก ว้าย้
โอ ย
สุดยอดเลยครับ หาถุงตอนค้อนกระตาไปเลยครับพี่น้องโอ้
โห
ข้างไงครับ พี่น้อง มึงไงครับ โอ้โห
โหดครับ
ให้เด้ โหดดีครับผมพี่น้อง
โหดแล้วโหดแล้ว
ต่อหลุมยักษ์ครับ <coughs> พิการเลยครับ โอ้สุดยอด
คุ้มมือนี่
คุ้มแล้วมันแล้ว
หมานแล้วครับมื้อนี้ครับผมคำผู้ดีครับผม
คุ้มมือนี่มัน นั่น
หอดเฮียนหอดซ่านหอดบ้านหอดช่องแล้วครับพี่น้อง
บ่แม่นได้กี่เพิ่น เพิ่นด้วยสิวันนี้
อันนี้นะ
กำลังไอ้
เด้
อ
แกะต่อครับเดี๋ยวไปหนึ่งครับผม
ุ้ยแต่มันงูจงอางนี่
โอ้
เรียบร้อยใครเนี่ยบ่ได้ไปทางงูจงอาง
ทีหนึ่งต่อคุ้มก่อนครับพี่น้อง
กี่มีเสร็จมีหยังไปแล้ว มีพยานบ่บ่แล้ว
ต่อคุ้มยักษ์ครับ
เอาถาดต้นนั้นมาใส่ต้นนั้นก่อน
อยู่ในถังนี่ก็มีครับ
มีเลยพี่ เออ
เป็นต่อหั่งครับผม
ขาดปืน
พูดไปเอาตัวคุณมาอีก
ส่วนตัวนี่แหละ
ส่งให้นำเนี่ย
ต่อหั่งสี่หั่งครับ
อันนี้ห้างอยู่ไสนี่
อยู่ในถังนี่ครับ กำลังเอาเก็บออกมาครับผม
เราอยู่
อุ้ย มันออกมาใหม่
โอ้โห พี่ดึกอันนี้ครับ
โอ้ย
ถาดหนึ่งเด้อนี่
ถาดหนึ่งเลยนี่ครับ บ่แม่นสองถาดนะครับ หักครึ่ง
แต่เป็นถาดที่สองนี่คักนะครับผม
อืม
ครับ ก็อนุญาตแกะหนึ่งก่อนครับพี่น้อง
แกะครับผม เดี๋ยวแกะแล้วหนึ่งแล้วจังเบิ่งอีกเนาะครับพี่น้องเนาะ
มีดมันนี่ มีด
มีด มีด เขาผ่าบ่ได้บ่
ครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมจารย์หลอดพาลุยครับผม
เต็มถาด
ครับ
มันบ่ทันเคลียร์เลย มันออก
ผมก็สิได้อำลาพาจาก
ใครไม่ทันคืนไปจักหา
คือเก่าครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ผมกับทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ถ้ามันใส่เนี่ยมัน